เดี๋ยวเราจะไปดูแหล่งผลิตกันนะครับ เชิญครับเชิญครับ โอ้โหนี่นึง
โอ้มันสดๆเลยนะคะ
ใช่ครับ นะแต่อันนี้เราช่วงนี้มันไม่ค่อยได้ย่างใหม่นะครับนี่ฮะ
โอ้
นะครับ เห็นไหมครับ
ทำไมต้องซื้อที่นี่นี่แหละ
ใช่ครับนี่ให้เราเห็นเลยนะครับ เห็นกันเลย นี่ปลาแดงใหญ่ๆเนี่ยปลาแดงใหญ่ๆนี่ครับ นี่ตัวใหญ่ๆนี่ครับนี่สดสดสวยเหลือง <laughs> เหลืองอร่ามเลยนะครับ
สวยงามมาก
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้คือย่างเสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วครับ อันนี้รอต้องไปพึ่งแดดก่อน
เขาผิงไว้
ให้กรอบนะไปพึ่งแดดอีกรอบหนึ่ง
มันต้องย่างนานไหมคะ
มันใช้แล้วแต่ขนาดของปลานะครับ ถ้าปลาเล็ก ก็ใช้เวลาน้อย แต่ถ้าปลาใหญ่ก็ประมาณหลายชั่วโมงครับ นะครับ ใช้วัตถุดิบที่เอามาใช้ในการย่างปลาก็คือโน่นนะครับขี้เลื่อย นะครับ อยู่ตรงนู้นนี่ขี้เลื่อยนี่
จากธรรมชาติ
ใช่ครับ จากธรรมชาติแล้วก็เอามากระบวนการที่นี่ไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิ ใช้ประสบการณ์ล้วนๆภูมิปัญญาล้วนๆเลย นะครับว่าฝรั่ง มาดูทึ่งมากเลยว่า โอ้โห ไม่มีเขาถามหาเทอร์โมมิเตอร์วัด เราบอกไม่มีไม่มีไม่มี มีแต่ภูมิปัญญาล้วนๆใช่ครับใช่ครับ
สายตาล้วนๆ
แล้วได้เหลืองขนาดนี้
เขาคงว่าเรามีเวลาเนาะ
ครับ
แสดงว่าเรื่องไฟก็สำคัญนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับฮะเขาจะดูรู้เลย
อันนี้เสื่ออะไรคะพี่
เสื้อลำแพนครับ
อ๋อต้องเป็นเสื่อลำแพนด้วยไหม
แหล่งผลิต ก็ได้ฮะ ผมเคยย่างเองที่บ้านเขาใช้สังกะสีก็ได้ ใบตองถ้าไม่มีใบตอง
แต่ถ้าเป็นเสื่อแบบนี้มันก็จะห่อ
ใช่ครับ มันก็จะ เก็บได้ดีเดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูปลาแรด
นี่คือโรงงานโรงเรือน
นี่โรงเรือนครับ ใช่ครับโรงเรือน
และนี่คือให้อาหารปลา
เดี๋ยวจะให้ไปดูปลาแรดที่ออกนอเลยครับ
ปลาแรดค่ะ
อัน
นี่ครับ
โอ้มาที่นี่หลากหลาย
นี้อาหารเหรอคะ
นี่อาหารครับ
เลย
อาหารเราทำเองไหมคะ
ไม่ฮะนี่ซื้อ <laughs> CP
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวดูมาดูออกนอเลยนะ
ดูดีๆนะเดี๋ยวโทรศัพท์หล่นค่ะ
ครับ
อุ้ยมาแล้ว
นะครับ นะฮะตัวใหญ่ๆตก3 กิโลนะครับ มันมีนอนะดำๆนั่นคือนอมันนะครับ
อ๋อดำๆคือหน่อ
นี่ครับนี่ให้นอมันนี่
นี่หน่อคือของแท้
ปลาแรดแท้ๆเลย
แรดแรด ปลา
ปลาที่นี่กิโลละเท่าไหร่คะ
ปลาแรดอุทัยธานี ที่นี่ถ้าหากว่าปลากระชังอย่างนี้ช่วงนี้ก็ประมาณ200 บาท
โอ้ยหนอหนอ
ตั้งแต่150ถึง200 บาท
เขานิยมเอาไปทำ
และ ก็นี่ฮะยังทอดนะครับ ทอดปลานึ่งมะนาว นะครับ
ต้มยำ
แปะซะต้มยำแต่ต้มแปะซะไม่ค่อยเท่าไหร่
จะมีสีดำๆเนาะ
นอมันฮะนอ
หน่อมาหน่อแรก
ขนาดนี้ก็ไซส์ประมาณ3 กิโลอะครับ อันนี้เขาขายแล้วเขาเลี้ยงไว้ก็จะขายได้แหละครับ ปรากฏว่ามันช่วง
ก็ คือเลี้ยงกระชังแบบนี้ก็คือขายไม่ได้
ใช่ครับ กระชังขนาดนี้
แต่เลี้ยงแบบธรรมชาติ
นะฮะกระชังแบบนี้ก็เลี้ยงได้ประมาณ 2,000 ตัว ครับ
ท่องเที่ยว
เดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขา